สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่แอดหายไปประมาณสิบวันซึ่งแอดก็ได้ไปสละโสดมานะครับตอนนี้ก็ไม่โสดแล้วนะครับคือแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงของวันแต่งงานเองแอดก็ได้เห็นข่าวหลายๆข่าวที่เป็นกระแสขึ้นมานะครับแต่ทำคลิปไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ว่างเลยคือเตรียมงานกันหัวปั่นมาก วันนี้ก็เลยจะมาเท้าความข่าวต่างๆในสิบวันที่แอดหายไปมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับซึ่งหากพูดถึงการย้อนหลังไปสิบวันแฟนบอลหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าชนาธิปก็ได้ย้ายทีมไปคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในเจลีกซึ่งต้องบอกว่ามากกว่าร้อยล้านแน่นอน ซึ่งชนาธิปเองก็เพิ่งเปิดตัวกับสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีกปีล่าสุดเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยที่มีไฮไลท์การเปิดตัวของชนาธิปได้อัดคลิปส่งไปเปิดตัวออนไลน์ในขณะที่ตัวเองบินมุ่งหน้าสู่แดนปลาดิบในเวลาเดียวกันโดยชนาธิปเองนะครับได้พูดภาษาญี่ปุ่นในคลิปว่าขอบคุณทุกคนมากครับผมเป็นนักเตะคนใหม่ของทีม ปีนี้ผมจะพยายามครับ ทุกคนช่วยเชียร์ผมด้วย ทางด้านของซัปโปโลก็ได้นำเสื้อของชนาธิปพร้อมลายเซ็นออกมาประมูล โดยเสื้อของเจ้าเจที่ย้ายออกไปเล่นให้กับทีมแชมป์เจลีกอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่โดยราคาการประมูลนั้นได้ราวๆ เจ็ดแสน เยนซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมากสุดก็เป็นเสื้อครบรอบ ยี่สิบห้า ปีพร้อมลายเซ็นซึ่งมีคนประมูล สองร้อยหนึ่ง คน จบที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพัน เยน หรือราวๆ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนเสื้อแข่งเหย้าของชนาธิปพร้อมลายเซ็นก็มีคนประมูลอยู่ที่ ยี่สิบห้า คนนะครับจบที่ สามหมื่น บาทเป็นเงินไทยนะครับ ส่วนเสื้อสีขาวของชนาธิปเองมีคนประมูลอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด คนซึ่งจบที่ สองหมื่นสี่พัน บาทคิดเป็นเงินไทยออกมาแล้วนะครับ ส่วนชุดแข่งชุดที่สามสีแดงเลือดหมูของชนาธิปพร้อมลายเซ็นก็มีคนประมูลอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด คนซึ่งจบไปที่ราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทไทยนะครับซึ่งทั้งสี่ชุดของชนาธิปถูกประมูลรวมไปทั้งหมด เจ็ดแสน เยนหรือว่าคิดเป็นเงินไทย สองแสนหนึ่งหมื่น บาทซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับคนญี่ปุ่นกล้าประมูลเสื้อของชนาธิปขนาดนี้ ส่วนคนที่มาแทนชนาธิปก็คือกาเบรียลซาเวียแข่งคนสำคัญของนาโกย่าแกมปัสนั่นเองนะครับซึ่งซัปโปโรได้แถลงข่าวคว้าตัวกาเบรียลซาเวีย ตัวรุกชาวบราซิลที่เพิ่งหมดสัญญากับนาโกย่าแกมปัสมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะสวมเสื้อหมายเลขสิบแปดแทนชนาธิปสงกระสิน ทางนี้กาเบรียลซาเวียก็ได้กล่าวว่าผมมีความสุขมากและมีแรงจูงใจที่จะมีโอกาสเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด โดยเริ่มจากการทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีมและปรับเข้ากับกลยุทธ์ของทีมโดยเร็วที่สุดและผมอยากจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยให้ทีมขยับเข้าใกล้การชิงตำแหน่งแชมป์เจลีกและนำความสุขมาสู่แฟนๆ กาเบรียลซาเวียได้กล่าวนะครับก็อาจจะเป็นงานยากนิดหน่อยนะครับซาเวียเพราะว่า การที่เล่นกับซัปโปโรคุณต้องแบกนะครับ แบกเหมือนชนาธิป ซึ่งชนาธิปเองก็แบกจนหลังแอ่นนะครับ ก็ยังไม่ได้แชมป์ ซึ่งเหตุผลการย้ายครั้งนี้ชนาธิปก็มีเหตุผลเดียวก็คือต้องการได้แชมป์ ต้องการมีแชมป์ติดมือ เพราะว่าตลอดการเล่นในเจลีกมา สี่ ปี ชนาธิปยังไม่เคยได้แชมป์อะไรสักอย่างนะครับ เป็นเพียงแค่รองแชมป์ฟุตบอลถ้วยแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แต่รางวัลส่วนตัวก็ได้มาครบเกือบหมดแล้วนะครับ ทั้ง เอ็ม วี พี ทั้งผู้เล่นยอดเยี่ยมก็ได้มาหมดแล้วนะครับ ชนาธิปเหลือแค่แชมป์ติดมือนี่แหละครับ ซึ่งถ้าได้จริงๆก็น่าจะเป็นผู้เล่นคนไทยที่เป็นตำนานในญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ ซึ่งธีราทรก็ได้ไปแล้วมาทีหลังด้วยนะครับคนนั้น และข่าวล่าสุดในวันนี้เลยนะครับ ก็คือเพจฟุตบอลเจลีกได้มีการเปิดให้แฟนๆฟุตบอลได้โหวตผู้เล่นที่ชื่นชอบในแต่ละตำแหน่ง โดยมีตำแหน่งผู้รักษาประตูกองหลังกองกลาง และก็กองหน้า ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยในส่วนของผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางเปิดโหวตตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ในหัวข้อกองกลางรายไหน โชว์จินตนาการสร้างสรรค์เกมได้โดนใจแฟนๆมากที่สุด ซึ่งก็มีนักเตะในตำแหน่งกองกลางที่เปิดให้โหวต แปด รายด้วยกันนะครับ โดยผลโหวตนะครับปรากฏว่าเป็นผู้เล่นชาวไทยก็คือชนาธิปสงกระสินเป็นนักเตะที่แฟนบอลชื่นชอบมากที่สุดเหนือทางด้านของอิเนสตาด้วยนะครับ ขณะที่ตำแหน่งอื่นๆที่แฟนบอลโหวตชื่นชอบมากที่สุดผู้รักษาประตูก็เป็นมิเชลแลงเกสจากนาโกย่าแกมปัส กองหลังก็เป็นโชโกะทานิกุจิจากคาวาซากิฟอนตาเล่ และกองหน้าก็เป็นไดเซนไมเอดะจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่เพิ่งย้ายไปเซลติกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ทำประตูได้เลยนะครับ หลวงพี่ไดเซนไมเอดะก็สุดยอดมาก ลงไปเพียงแค่สี่นาทีเท่านั้นก็ทำประตูแรกให้กับเซลติกได้เลย ส่วนทางด้านของธีราทรหลังจากย้ายกลับมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ลงเล่นไปสองนัดแล้วนะครับ เกมลีกครับกับเกมไทยลีก โดยมาตรฐานของธีราทรเองก็เป็นมาตรฐานที่ เหนือกว่าไทยลีกแล้วนะครับ คือเจ้าตัวก็เล่นแบบไม่กดดันคือเล่นเล่นง่ายๆนะครับ เพราะว่าผ่านเกมที่ยากในเจลีกมาหลายๆเกมแล้วนะครับ และนี่ก็คือข่าวตลอด สิบ วันที่ผ่านมา ซึ่งก็มีข่าวอีกเยอะแยะมากมายที่เด่นๆ แต่แอดก็นำข่าวของชนาธิปสงกระสินที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับแอดจะมาพูดถึงนักเตะที่มีโอกาสไปเจลีกแบบมีโอกาสจริงๆ แอดมีคนหนึ่งที่น่าจะได้ไปแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะมาเฉลยนะครับว่าเป็นใคร โดยในความคิดของแอดนะครับ ส่วนคลิปนี้แอดก็มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าห่างหายไปสิบวันอาจจะยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากนี้มีอัปเดตเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ไม่ตกข่าวแน่นอน กดไลค์ กด Subscribe ไว้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ หากชอบการอัปเดตแบบนี้หรือว่าการพูดคุยแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในข่าวอัปเดตคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ